ก็แค่สโมสรผึ้งน้อยครับวันนี้มันจะเอาอะไรมาสู้พี่ๆหงแดงตะแคงยิงอย่างลิเวอร์พูลครับวันนี้ครับ football พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับหงแดงตะแคงยิงครับวันนี้ได้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมเยือนอย่างสโมสรผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดครับคู่นี้ครับเจอกันมา5เกมท้ายสุดต้องบอกเลยว่าเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับทำผลงานได้ดีกว่าชนะไปได้4ครั้งครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยชนะไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับและที่สำคัญครับผมทุกครั้งครับที่เบรนท์ฟอร์ดต้องบุกมาเยือนเอนฟิลด์เนี่ยเรียกได้ว่าหน้าหงายกลับไปทุกครั้งครับบุกมาไม่เคยชนะลิเวอร์พูลได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับและฟอร์มการเล่นตอนนี้ทั้งคู่ครับเรียกได้ว่ามีความมั่นใจด้วยกันทั้งคู่ครับแต่ต้องยอมก่อนเลยว่าทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับผมตัวสภาพผู้เล่นนักเตะเนี่ยวันนี้ไม่พร้อมจริงครับมีทั้งผู้เล่นบาดเจ็บแล้วก็ติดโทษแบนครับอย่างอีวานโทนี่ครับผมส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยพร้อมจัดหนักจัดเต็มครับวันนี้ครับสื่อต่างประเทศเนี่ยยกความพร้อมให้ลิเวอร์พูลได้เปรียบ 1.75 ครับเงื่อนไข2ลูกหวานเจี๊ยบเพื่อนๆฉะนั้นวันนี้เลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับเชื่อว่าวันนี้คว้าชัยได้อย่างแน่นอนครับ